ครับ ทุกคนครับ ปลูกแปลงที่เสร็จแล้ว
น้องมาก็มีเลย
ไม่ลง เอาตรงนี้เลยที่มันล่มที่จะไปไหนพี่ป้าตรงนี้แหละ ตรงนี้เดี๋ยวเราตรงนี้
ปลูกอะไรปลูกมะละกอ
ไปปักไม่ตรงนะครับ
ได้เวลาถ่ายไป
นี่ครับ มองเข้าเลยครับ ข้างล่างครับข้างล่างครับ
ไหม อยู่หน้าเราอีก มีแว่นภาพดู เชิญครับสี
เก่งมากสี
เฮ้ยเอาต้นวางรากให้มันตรงๆนี่ ได้ถือได้ เนี่ยจะจิกหัวมันสิครับ
อ้าวไหนเออยู่ไหนพี่แก เอ แพง เออได้ตัดผมฟรีตลอด
แล้วเกงจะแตกใช่ไหม
รับนั่งไม่ได้แกรถน้ำดีกว่า
มาแล้วเดี๋ยวตาย
นี่ไงนั่งได้แล้วได้
ไม่รอร้อย ร้อยไม่ครบ
เอมาฝั่งนี้เลยลูกต้องแกะออกก่อน
ร้อยหนึ่งครับ
พี่แจ๊คสวยนะ
ระวังมันจะว่าง
ใช่ไงก็
เพราะว่าวางเราจะดูว่างเลย
อันนี้เราสิ
ปลูกกะเพราดีกว่า
กดลงไปดีกดลงไปดีกด
ต้นไม้เป็นหรือเปล่ามาลงมือทำดิ
เฮ้ยเสเนี่ยเราอ่ะ เสแซงเรา
เหมือนปลูกเป็นแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยไม่ต้องปวด
ไม่เจ็บลูก ขุดไปเลยลูก
พี่โดสะกิดอะไรอ่ะ
ตายแน่
กรอบเลยกรอบ
เฮ้ยตีมันไม่ต้องบี้ว่ะ แข้งๆแล้วเสียบลงไปเลย อันนั้นซ่อนไป
ตายแล้วสิ
โอ้ยทำไมมันมีแค่นี้ ทำดีเนี่ยคุณจะเรียกเลิก
จีโอ ทำไมต้นนั้น
อันนี้มันต้นอะไรเนี่ยถั่วงอกวะเนี่ย
แทง
ตอนไอ้ตีตายแล้วล่ะลูก ตีไม่ต้องปลุกขนาดนั้นนี่ลูกมันก็ ไปอัดมันขนาดนั้นก็ตายดิ เป็นมันเนี่ยขุดไม้ขุดไม้
ปลูกไปหมดแล้ว
ไอ้พี่ยักษ์ขุดเก่งเลยเหรอ
เอาแกะถุงพลาสติกออกเนี่ย
ปักไว้ปักไว้เดี๋ยวมันก็
โอ้ดีค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายแล้วเว้ย
นี่พี่นี่เขาปลูกแล้ว
ตายไปหาหมอแล้ว
กินยากินยาบ้างนะ
สลับได้ ไกลเกิน
กินนมมันสิ อ๋อไม่เอาถุงออกเหรอพี่
อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ย พัชชาท่า
ครับพี่
นี่เรามาปลูกหรือเรามาฆาตกรรมต้นไม้กันเราไม่มีทำอะไรแค่
ความจริงมันต้องมือเบาๆทำอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
ท่าดีนาทีเหลวแล้ว
ไม่มีใครสนใจต้นนี้ของผมเลย
สอน
เลยพี่ พอแ
โอ๊ย
มือเบาเบา
มันสะดุดครับ
โอ้ เบาจังเลย
เอาไม่ถนัดทางนี้ อ่ะทำเลย
ทำเอง อันนี้ลงน้ำยัง
ท่าสุดยอดมากต้น
แกงจัง นั่นมันตรงหลุมเหรอวะ
ไม่รู้ว่า
เรียบร้อย
เฮ้ย เว้นเท้าไว้ด้วยเว้นเท้าไว้ด้วย เล่นมากอันเนี้ยสี
พอวันหลังมาดูต้นนี้กลายเป็นต้นอะไรดี กลายเป็นถั่วงอก
ต้นนั้นไหวไหมเนี่ย
ปลูกมาก่อนวันหลังมาดู น่าเกลียดจริง
ปักปักปัก ทำปักทำ อย่างน้อยก็เหลือราก
คุณรู้
ต้นนั้นน่าจะไม่รอดอ่ะ ดูแล้วไม่น่าจะรอด
ไม่น่าจะรอดเลยนะต้นนี้เลย
ตายแล้วแปลง
ไปเติมน้ำให้หน่อย ไปเติมน้ำ
เขาบอกว่าไปเติมน้ำให้หน่อย
ตองไปเติมน้ำ
ขอโทษนะคะพี่
ขอได้ครับได้
ครับไปค่ะ
รู้ต้องทำได้ป่ะ ทางเดียวเหรอ
อะไร
ง่วงนอนนะ